เอาละครับวันนี้เชฟชุมพลนะครับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับผมเจอเซียนอาหารพื้นบ้านอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นภาคอีสานนะครับผมพี่ประเสียรนะครับเป็นเจ้าแม่แห่งส้มตำเรามา
ครับ ครับ
อืม
ดูกันว่าทางเชฟชุมพลนะครับจะปกป้องศักดิ์ศรีของความเป็นเชฟกระทะเหล็กได้หรือไม่
ฮะ
เอานะครับขณะที่ พี่ประเสียรนะครับตำแหลกจริงๆอันนี้ประกอบป่ะฮะ
ที่ผมไปถามเขามาบอกปลาตีนแห้ง
ปลาตีน
ปลาตีนแห้งเหรอครับ
ครับครับเขาพูดอย่างนั้น
น่ามาแล้วครับนี่ฮะผลไม้ต่างๆที่ สับลงไปนะฮะ
นี่จะใช้กับใช้พวกวัตถุดิบพื้นบ้านเลยนะเนี่ย
ครับโอ้โหดู
เออโอ้โห
โอ้โหดูครับ
เนี่ยมันคลุกเคล้ากันอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
แล้วนึกภาพว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง
เหลือเวลาอีกสิบห้านาที
อีกสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับเวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆเอาละครับผลไม้ต่างๆลง่ไปแล้วนะครับกระท้อนมะม่วง
นี ง่ายๆ แบบลูกทุ่งแท้อย่างนั้น
กระท้อนมะม่วงสับปะรดนะฮะ
โขลกลงไปเลย
อ่ามาทางเชฟชุมพลครับเชฟกระทะเหล็ก
กะหล่ำกรอบ
อ่าเริ่มแล้วครับ
เริ่มจัดจานแล้วนะครับ
เริ่มจัดจานนะอะไรเอ่ย
อะไรฮะ
เกลือครับ
เกลือป่ะครับ
ซาลซ์เบิร์กฮะ
ฮะ
สีตุ่นๆอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็ในนั้นก็มีแจ่วที่เป็นใส่มะกอกนะครับผมใส่ลงไปอ่าแล้วก็เครื่องเคียงนะผักต่าง
ครับ
อ๋อ
ๆและเนี่ยครับอะไรฮะเนี่ย
และนี่ เหมือนปลาป่น
ใช่
คุณจะคิดครับ
ครับผม
เชฟกระทะเหล็กกำลังจัดจานนะครับในภาชนะสีฟ้าคริสตัลเนี่ยแหละครับเขาโรยข้าวคั่วลงไปก่อนนะครับแล้วก็ยังโรยลูกผักชีป่นลงไปด้วยละครับ
เอาข้าวคั่ว อ๋อลูกผักชีป่นนะครับอ๋อ
โอ้แปลกอะ ตกลงไม่ใช่เกลือนะครับเป็นข้าวคั่ว
โอเคฮะ เออ ฮะมาที่ผู้ท้าชิงนะครับตอนนี้อะไรเอ่ยอ้าวใส่ผักปิดลงไปแล้ว
ข้าว
นี่ผักอะไรคะ
อ่านี่น่าจะเป็นผักขยงอีกนะครับ
ครับ
คุณจะคิดครับที่เห็นนี่ก็คือแกงกุ้งฝอยหน่อไม้ส้มแล้วครับเครื่องปรุงนะครับประกอบไปด้วยหอมแดงพริกแห้งนะครับแล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแต่ว่าใส่ผักขยงด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกุ้งเต้นหน่อไม้ปลานิลนะครับลงไปปรุงรสนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานนะครับในเมนูที่ชื่อว่าสวรรค์บ้านนาแล้วครับ
ครับผม อ่า โอ้โห
อ๋อสวนบ้านนา
อีกหนึ่งเมนูนะครับที่หากินที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับผมยกเว้นที่ขอนแก่นและต้องเป็นที่ประเสียรตำแหลกเท่านั้น
ครับ ครับ
เอาละครับตอนนี้มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนี่ฮะ
อ๋อนี่
นี่
มาข้าวมาแล้วครับ
ใส่ปิ่นโตมันเลย
ครับผม
ปิ่นโตเถาเล็กครับ
อ่าไม่ได้เลยนะ
เออ <laughs> อ๋อเถาใหญ่ครับอันนี้เถาใหญ่ครับ
เหนียวใหญ่
นะครับ และนี่ข้าวเหนียวนะฮะที่เป็นนึ่งมาแล้ว
ข้าวเหนียวฮะมีใบตองห่อข้างล่างเนี่ยข้าวเหนียว
เอาละตอนนี้นะกลับมาที่ผู้ท้าชิงของเรานะพี่ประเสียรครับอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อข้าวเหนียวครับผม
นี่ข้าวเหนียวสามสามกลิ่นไงฮะ
ข้าวเหนียวที่เธอข้าวเหนียวตะไคร้ไง
อ่าที่มีตะไคร้นะครับ
ตะไคร้มีข่าแล้วก็มีกระเทียมฮะสาม
ได้ที่แล้ว
ครับ
อย่างมั้ง
อ่าตอนนี้เรามาดูกันครับเอาข้าวเหนียวลงโอ้ไปย่างอีกนะฮะไป
เอาข้าวเหนียวไปจีเลยฮะ
จี
ปิ้ง แล้วก็จะทันหรือเปล่าเพราะตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วนะครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
นอกจากมีข้าวเหนียวสามชนิดนะครับก็ยังมีข้าวจี่อีกด้วยนะครับเขาเอาข้าวเหนียวนึ่งนะครับโรยเกลือแล้วก็เอาไปย่างนะครับให้ได้เป็นสีเหลืองกรอบนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นรู้จักกันดีคือต้องชุบไข่ให้เหลืองนะครับเดี๋ยวจะทานควบคู่กับซุปหน่อไม้แล้วก็กุ้งคั่วตะไคร้นะครับในเมนูกุ้งเริงระบำละครับ
อ๋อ
โอ้โห ต้องเร่งมือแล้วนะครับตอนนี้นะเชฟชุมพลนะครับเริ่มจัดจานแล้วในขณะที่พี่ประสิทธิ์ของเรายังเลยนะครับ
คุณจะคิดครับและนี่ก็คือถั่วฝักยาวสีม่วงนะครับของเชฟกระทะเหล็กนะครับเขากำลังตำถั่วนั่นเองนะครับเชฟบอกว่าต้องเลือกถั่วที่ยังอ่อนกรอบๆนะครับแหมได้ยินเสียงกรอบมาถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนานานะครับอย่างเช่นพริกแห้งโขลกน้ำตาลถั่วฝักยาวถั่วลิสงนะครับตำพอแตกเฉือนมะเขือเทศสีดาแล้วก็มะเขือเทศส้มใส่ลงไปมีน้ำปลาร้าปรุงรสนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานในเมนูสองเกลอแห่งแดนอีสานล่ะครับ
ครับผม โอ้โห
โอ้โห
อ่ามาแล้วมะละกอ ครกสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้
เธอทำไม่เลิกสักทีนะ
ครับ ตอนนี้ครับมะละกอแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องตามอีกครกตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ
เหลือเวลาอีกสิบนาที
สิบนาทีเท่านั้นครับเร่งมือครับ อีกสิบนาทีเท่านั้นอ่าตอนนี้เชฟชุมพลครับเริ่มหั่นไข่
ชะอม
ไข่ชะอมกุ้งฝอยนะครับครับ
อ๋อใช้จานสังกะสีแบบชาวบ้านเลยนะฮะแบบพื้นบ้านเลย
ครับโอ้ดูน่ารักไม่พอน่าทานด้วยครับโอ้ดูครับ
โอ้ นี
โอ้โหนี่ครับ
่ หนึ่งชาม
โอ้โหดูสิครับเอาละครับมาที่ผู้ท้าชิงนะครับตำส้มตำแล้ว
ตำ อาล่ะนี่ส้มตำของแท้
โอ้โหดูสิครับ
มีมีเม็ดอะไรนะคะ
คุณจะคิดครับมาที่เห็นนะครับแล้วก็คุณตองบอกนะครับว่ามีเม็ดอะไรนั่นก็คือเม็ดกระถินนั่นเองนะครับผู้ท้าชิงนะครับกำลังตำป่านั่นเองนะครับมีเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับของส้มตำนะครับบวกกับน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของสูตรคุณประเสียนนะครับแล้วก็ตามด้วยมะละกอสับเม็ดกระถินขนมจีนหน่อไม้ต้มหอยนาคลุกเคล้าให้เข้ากันกลายเป็นตำป่าทานคู่กับเมนูก้อยกุ้งทรงเครื่องสองเสี่ยวละครับ
ครับแล้วก็มีหน่อไม้ด้วย
โอ้โห
โอ้โห พี่ประเสียนยังตำไม่หยุดทุกครกจริงๆนะตำแล้วตำอีกจนจะลืมจัดจานหรือเปล่านะครับ
เยอะมากนะครับ
ใช่ครับในขณะที่เชฟชุมพลนะครับผมอาหารก็เริ่มออกมานะครับผมเห็นหน้าเห็นตาของอาหารกันเยอะแล้วเหมือนกัน
นี่มีตักใส่
โอ้นี่มี
ตำ
กระเช้า
ตำถั่วนะครับตำถั่วฝักยาวม่วง
ตำถั่ว
โอ้โหสี
โอ้โหดูดูน้ำดูน้ำปลาร้าที่ขึ้นมา
โอ้ย
เหลือเวลาอีกห้านาที
อีกห้านาทีเท่านั้นครับผม ฝั่งพี่ประเสียนะครับต้องเริ่มจัดจานกันแล้วนะครับไม่งั้นไม่ทันนะครับ โอ้โหเธอก็ยังนะครับ concentrate นะยังโฟกัสอยู่กับครก
ใจเย็นอยู่เลยฮะ
อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเวลาไม่พอ
ใส่ลงไปน่ากระหน่ำแล้ว
ครับใส่เม็ดกระถินเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็
ปู
ปูใช่ไหมฮะ
ครับ
ปูหรือเปล่า
หอย
หอยหอยครับหอย
ฮะ มาทางเชฟกระทะเหล็กครับนี่ครับครีมบูเล่นะ
นี่ พ่นพ่นไฟให้เป็น
โดนทอสแล้วนะฮะ
อ่า
หน้าเป็นคาราเมล นี่ครับน้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นคาราเมล
ครับอ่าแล้วเดี๋ยวก็จะแข็งไว้แล้วก็มาเตาะนะฮะแล้วก็กินครีมอร่อยๆข้างใต้ มาครับ
นี่ครับเอากุ้งแพมาแล้ว
นี่ครับ
อ่ามาเขาบอกกินกับตำถั่ว
อ่าทอดมันกุ้ง
ครับ
นะครับ
ฝอย
อ่าแล้วมีไข่
ผมมีไข่ไข่น้ำด้วยฮะ
มีไข่ด้วย
เหมือนกับไข่น้ำ
ไข่ดาวในน้ำพอชเอกฮะ
ครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่เร็วนะ
ครับผม
อ๋อนี่
มาแล้วครับผู้ท้าชิง
โอ้โห ว่าไปคุณประเสียนก็เร็วนะฮะ
อ่าเร็วเริ่มจัดแล้วครับตอนนี้สำหรับพี่ประเสียนะครับผู้ท้าชิงของเรา
อ๋อมีมีไซมี อะไรต่ออะไรเนี่ยทำแบบพื้นบ้านเลย
เหลือเวลาอีกสามนาที
อีกสามนาทีเท่านั้นครับอันนี้เป็นการจับแบบพื้นบ้านหรือแถวบ้านเรียกโอท็อปนะฮะ
ครับ ครับเร็วหน่อยครับเร็วหน่อยนั่นนะครับ
เหลืออีกสามนาทีไม่ถึงดีแล้วนะครับตอนนี้
นั่งเอามือปิดปากตลอดเลยค่ะเพราะว่าอยากชิมแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
กีฬา
อ่านี่ครับเชฟชุมพลครับเครื่องเอสฟูมานะฮะ
ทำเอสปูม่าฮะ ใช้เอสปูม่าแล้ว อ๋อแล้วก็ใส่ลงไปในตัวกุ้งใช่ไหมฮะ
นี่ครับ
คุณจะคิดครับและนี่ก็คือโซดานะครับเหล้าขาวนะครับแล้วก็ใบหูเสือนะครับทานคู่กับกุ้งเต้นเหมือนโมจิโต้เลยละครับในเมนูพัดพง
อ๋อ โอ้โห
Dancing เสิร์ฟแบบ international เลยครับ
อ๋อจะให้กลิ่นของใบหูเสือใช่ไหม
โอ้โห โอเค
ขยำด้วยป่ะฮะโมจิโต้ก็ต้องขยำนะ
อ่าก็ต้องมีขยำหน่อยแต่นี่ไม่นะฮะ อ่ามาที่เชฟผู้ท้าชิงครับนี่มีครกเล็กนะครับมาใส่ส้มตำ
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อย
โอ้วิธีการจัดก็จะไวมากนะฮะ
ครับ โอ้โหวันนี้นะครับเห็นทั้งสองทีมนะครับสู้กันอย่างแบบว่าดุเดือดนะครับไม่หยุดตำกันเลย
ครับ
นะฮะ
คุณจะคิดครับ
ครับผม
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับของผู้ท้าชิงนะครับนั่นคือตำหัวปลีนั่นเองนะครับเขาก็ใส่หัวปลีน้ำมะขามน้ำปลาร้าหอยนากุ้งแห้งนะครับมะเขือเหลืองแล้วก็มีเม็ดกระถินด้วยนะครับมีผักชีฝรั่งนะครับเดี๋ยวจะทานคู่กับแกงกุ้งหน่อไม้ในเมนูสวรรค์บ้านนาละครับ
ก็ โอ้โห
<laughs> ของผู้ท้าชิงก็จะเป็นออกไปทางอีสานนะครับส่วนใหญ่นะครับครับ
อ่าใช่ของเชฟชุมพลที่จะดู international หน่อย
เหลือเวลาอีกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งนาทีเท่านั้น
นาที
นาที
ครับจะทันไหมครับเร่งมือครับ ตอนนี้ทั้งสองเชฟนะครับก็กำลังเร่งจัดจานกันอยู่
อ้าวเชฟชุมพลก็เพิ่งไปไปอาตักกุ้งมาอีกนะไม่
ตักกุ้ง
อันนี้เอากุ้งสดๆนะครับ
พอฮะยังไม่เอาเอาโห
อ๋อ
สงสัยต้องจุดไฟอะไรป่ะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เออหรือลมควันหรือยังไงฮะเธอจะ
โอ้
นะฮะนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่า
ฆ่าฉันหรือ
มีข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วด้วยจะได้ให้มีกลิ่นหอมไหมครับ
โอ้โหอ่านี่ครับห่อหมกมาแล้วนะครับผมต้องรีบแล้วนะครับ
โอ้ยไม่ทันแน่เลยอ่ะ
โอ้โหดูน่าทานมากดูสิครับ
หรือโอ้โหยังกลัดอยู่เลยอ่ะ
โอ้แล้วต้องมาห่ออีกนะครับ
ยังกราดต้องห่ออีก
มานี่อีกเมนูหนึ่งของทางเชฟชุมพล
อันอันนี้ที่บอกว่าเป็นสี่ภาคแน่ๆนะครับครับ
สี่ภาคสี่ภาคครับอันนี้สี่ภาคครับ
คุณจะคิดครับตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กกำลังจัดจานนะครับก็คือเป็นอาหารสี่ภาคนั่นเองนะครับเขาก็จะมีแกงส้มกุ้งฝอยผักสวนครัวเป็นตัวแทนของภาคกลางนะครับหมกกุ้งฝอยเป็นตัวแทนของภาคอีสานนะครับซาบกุ้งฝอยมะขามอ่อนเป็นตัวแทนของภาคเหนือนะครับแล้วก็สุดท้ายกุ้งฝอยคั่วเกลือสมุนไพรเป็นตัวแทนของภาคใต้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยหนึ่งเมนูในเมนูสยามวิสตอมภูมิปัญญาอาหารไทยสี่ภาคแล้วครับ
ครับ โอ้
อ๋อเอาละครับ
ทางเชฟชุมพลเองก็จะเสร็จหรือเปล่า
นั่นสิฮะ
อ้าวนี่ครับยังห่อ
เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที
สิบห้าวินาทีครับ
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อยตื่นเต้นอ่ะ
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีเก้า
สิบวินาทีครับ เก้าแปด
แปด
เจ็ด
เจ็ดหก
หกห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
หยุดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมครับ โอ้
เอาเครื่องไปด้วยผมไม่เสิร์ฟนะ
แม่ โอ้โหตำแหลกจริงๆพี่ประเสียนเสร็จไหมครับเนี่ยสี่เมนู
เสร็จค่ะแต่จัดไม่เสร็จ
หนึ่งชั่วโมง จัดจานไม่เสร็จนะครับผม คิดว่าของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะเชฟกระทะเหล็กได้ไหม
ต้องลองชิมดูค่ะ
ต้องลองชิมดูนะแต่ทำไม่เสร็จเดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการเขาพิจารณานะครับผมอ้าวขอเสียงเชียร์ประเสียนตำแหลกครับ ทางนี้ก็เหมือนกัน เสร็จไหมครับเชฟ
เสร็จครับ
เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเขาตำมาไม่รู้กี่สารพัดตำของเราวันนี้พาไปไหนบ้างก็ไม่รู้มั่นใจไหมฮะเชฟ
เรียบร้อยครับ ทุกอย่างครับ ทำด้วยความรักทุกครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็มั่นใจทุกครั้งครับ
โอเคครับผมขอเสียงเชียร์เชฟชุมพรครับ และอีกสักครู่เดียวนะครับผมเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้เชฟกระทะเหล็กหรือว่าแม่ครัวอาหารพื้นบ้านอย่างพี่ประเสียรครับจะเป็นฝ่ายชนะครับกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
และผู้ท้าชิงคุณประเสียนก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาทั้งหมดสี่เมนูด้วยกัน จานแรกไผ่หกห่อหมกกุ้งสวรรค์ กุ้งฝอยโขลกรวมกับเครื่องเทศพร้อมกุ้งแม่น้ำปรุงรสจนได้ที่ห่อด้วยใบตองย่างจนสุกหอมเสิร์ฟเคียงตำแหลกและข้าวเหนียวนึ่งกระเทียมเป็นเมนูที่รวมรสชาติความอร่อยได้อย่างล้ำเลิศ จานที่สองก้อยกุ้งสงเครื่องสองเสี่ยว กุ้งฝอยปรุงรสด้วยเครื่องลาบแบบอีสานจนจัดจ้านยัดในคอหมูย่างเนื้อนุ่มเสิร์ฟเคียงก้อยกุ้งสุกยัดไส้แตงกวารับประทานคู่กับตำป่ารสเลิศเป็นการรังสรรค์รสชาติความอร่อยได้อย่างถึงใจ จานที่สามสวรรค์บ้านนา หน่อไม้ส้มต้มรวมกับเครื่องแกงรสจัดจ้านปรุงรสให้ได้ที่เติมความอร่อยด้วยกุ้งฝอยและผักขยงเสิร์ฟเคียงแจ่วปลาร้าและตำหัวปลีเป็นเมนูความอร่อยที่เปรียบเสมือนสวรรค์ของบ้านนาเลยทีเดียว จานที่สี่กุ้งเริงระบำ กุ้งฝอยคั่วกับตะไคร้จนสุกหอมปรุงรสด้วยเกลือจนกลมกล่อมเสิร์ฟเคียงซุปหน่อไม้รสจัดจ้านพร้อมข้าวจี่กลิ่นหอมเป็นเมนูอาหารอีสานที่ปรุงแต่งความอร่อยดีอย่างครบรส อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟชุมพลครับ จานแรกผัดผงแดนซิ่ง เครื่องลาบแบบอีสานคลุกเคล้าจนเข้าเนื้อปรุงรสด้วยมะกอกป่าและน้ำปลาร้าราดรสความอร่อยบนกุ้งฝอยสดเป็นเมนูอาหารที่ปรุงแต่งให้ได้รสชาติแบบอีสานดั้งเดิมเลยทีเดียว
จานที่สอง สองเกลอแห่งแดนอีสาน ถั่วปลีตำรวมกับพริกสดพอแตกปรุงรสด้วยเครื่องส้มตำจนอร่อยได้ที่เสิร์ฟพร้อมกุ้งฝอยชุบแป้งทอดและไข่ลวกเมื่อรับประทานจะสัมผัสได้กับสองรสชาติความอร่อยอันสุดยอดจากแดนอีสาน จานที่สามสยามวิสดอมภูมิปัญญาอาหารไทยสี่ภาค กุ้งฝอยปรุงแต่งในรูปแบบอาหารไทยสี่ภาคสี่สไตล์ความอร่อยจัดเสิร์ฟเป็นสำรับพร้อมข้าวหอมและผักแหนมนานาชนิดเป็นเมนูความอร่อยจากอาหารสี่ภาคที่ผสานรสชาติและวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว จานที่สี่ครีมบูเล่กุ้งฝอยน้ำผึ้งป่าตะไคร้หอมกุ้งฝอยปั่นรวมนมข้าวและวิปปิ้งครีมปรุงรสให้ได้ที่เติมความอร่อยด้วยน้ำผึ้งป่าและตะไคร้หอมอบจนสุกเป็นเมนูของหวานที่ดัดแปลงความอร่อยจากของคาวได้อย่างล้ำเลิศ เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีการประชันฝีมือทางด้านอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ